อีก
มีอยู่ เดี๋ยว
โอ้
ให้เศรษฐีขึ้นไป ตรงที่ปู่นั่งวิปัสสนาก่อนนะ
จ้ะโอ้ที่นั่งของปู่
เราจะ
วิปัสสนา พาคุณผู้ชมไปดูที่สถานที่หลวงปู่สวงเคยนั่งวิปัสสนานะครับ
เดี๋ยว เข้าไปทางโน้นนะ เดินเข้าไปโน้นนะ ผมบอก มันยากเหมือนกัน
ถ้ำบนนะโอ้สาธุ โอ้
นี่เศรษฐี ตรงนี้แหละนะคือที่หลวงปู่ได้พักได้นั่งนะ
โอ้
สมัยแต่ก่อนจะมีต้นจันทน์นะ ต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะ
ครับ
ใหญ่มากเลยนะลูกจะดกมากนะ ก็คือเป็นอาหารพวกลิงต่างๆนะแต่ลิงเนี่ยนะ มันก็เก็บลงมาเนี่ยให้หลวงปู่ได้กิน
โอ
แต่ก่อนหลวงปู่จะเก็บกองเอาไว้เลยนะแต่ว่าจันทร์ตรงนี้นะ
้
อร่อยมากเศรษฐีนะนั่นแหละ
อืม
หอมนะนะนะ นะ มันไม่ฝาดนะนะครับว่าไม่ฝาดนะนะ
ไม่ผาด
นะเขาตัดแล้วนี่นะ
ต้นจันทร์
ต้นจันทร์นะจันใหญ่โอ้โหเวลา
อืม
ลูกออกมาเนี่ยเหลืองทั้งต้นเลยเศรษฐี
ครับ
สมบูรณ์มากนะเนื้อจะหอมหวานนะ นั่นแหละ
หลวงปู่สวงท่านจะนั่งตรงไหนแถวท่านนั่ง
ฮะ
ท่านจะนั่งตรงไหนครับ
นั่นแหละทางโน้นเศรษฐี
ครับขอดูหน่อยนะปู่
นี่นะ
สถานที่หลวงปู่นั่งหน่อย
นั่นแหละ แต่ก่อนก็มีต้นไม้ร่มรื่นหมดพอดีเขาก็เลยตัดเนี่ยนะ
โอ้ เดินไปได้ไหมหลวงปู่ โอ้เป็นตะเสียวแท้คุณจมเอ้ย
ค่อยเดินเศรษฐีค่อยเดินนะไม่เป็นไรหรอกครับ
สาธุเด้ออาญาเด้อหลวงปู่
นั่งก็นั่งก่อนก็ได้นั่งก็ได้
กลัวลื่น
น่าจะถอดรองเท้าไว้โน้นก่อนนะ
เนาะโอ้ลืม
เอาไปถอดก่อนก็ได้
ไหน
ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อนนะ
โอ้ไม่น่า เห็นเลยหลวงปู่สุดยอดเลย
เศรษฐีนะ แต่ก่อนเนี่ยเห็นไหมต้นหมอกต้นไม้มันขึ้นเขียวครบหมดนะ
อืม
พอดีก็เลยอาจารย์พามาตัดกันหมดเลย โล้นแบบนี้นะนะ
โอ้
นั่นแหละ
ท่านตัดทำไมเนาะ
ไม่รู้ทัน
อ๋อครับสาธุ
นี่แหละแต่ก่อนนี้อาตมากับลูกศิษย์ลูกหาที่มากันนี่นะค่ำคืนดึกดื่นจะนอนกันตรงนี้แหละเศรษฐีนะ
โอ้
นะแต่ละปูเนี่ยจะนั่งวิปัสสนาตรงไหนนะที่ท่านจะนั่งประจำนะก็คือทางด้านโน้นเศรษฐี นะ
นี่ฮะหลักฐานที่หลวงปู่สวงท่านนั่ง
ด้านนู้นเศรษฐี ตรงนี้นะเป็นที่ก่อไฟเศรษฐี
โอ้นี่เนี่ย
นั่นแหละ
ก่อไฟหลวงปู่เลยใช่ไหมเนี่ย
ก่อไฟหลวงปู่นะ
ที่นี่ดำๆเนี่ย
นี่แหละนี่นะ เป็นที่ก่อไฟนะแต่ฝนตกลงมาก็เลยชะล้างเท่าทานลงไปหมด
อืม
นั่นแหละ
โอ
นี่แหละเป็นที่ก่อไฟเศรษฐีที่อยู่บน
้
หน้าผานี่แหละนะนั่นแหละนะ ทีนี้เศรษฐีมานะ
โอ้โห
นี่ตรงนี้เป็นที่ปูนั่งเศรษฐีเห็นไหมนี่จนสึกหมดเลยนะ
ปู่นั่ง
นะ
ขออนุญาตเด้อหลวงปู่
ท่านจะขึ้นมานั่งตรงนี้นะเศรษฐีนะนี่เป็นที่แกนั่งนะนั่นแหละ
นะ นะครับ
นี่เนี่ยเห็นไหมจนอันนี้หมดนะ
รอยหลวงปู่นั่งเลยนี่
นี่รอยปูนั่งแหละนี่นี่นะเห็นไหม จนอันนี้หมดเลยเห็นไหมนี่แหละเป็นที่แกนั่งนะ นี่เห็นไหม แกจะขึ้นมานั่งตรงนี้นะ นะ ก็ในเมื่อเดือนเพ็ญเดือนสว่างนะ
ครับ
จะพาขึ้นมานอนกันทางนี้เลยนะ
โอ้
ถ้าหน้าหนาวใช่ไหมเราจะก่อไฟกันตรงนี้นี่ ก่อไฟกันตรงนี้เศรษฐีนั่นแหละ
เนี่ย
นี่แหละก่อไฟกันตรงนี้นะ นะ
สถานที่ก่อไฟก็
นั่นแหละก่อไฟ
ชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยให้ดูเลยของจริงเลยเศรษฐี <laughs> เนี่ยแก่นแท้หลวงปู่นะ
ไม่ แก่นแท้หลวงปู่สวงเลยเนาะ
นั่นแหละ แกหนีลูกศิษย์ลูกหามา พักหนึ่งนะท่านอยู่ตรงนี้เนี่ยได้เป็นปีหาย หน้าหายตาที่ลูกศิษย์ลูกหาตามหาไม่เจอนะคิดว่าท่านนี่ลงไปกัมพูชานะ ความจริงที่ไหนท่านมาหลบอยู่นี้นะนั่นแหละ
โอ
นั่นแหละ
้
ได้เป็นปีนะไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ ก็มี แม่ของอาตมานั่นแหละนะที่เอาข้าวมาส่งนะ นะ ที่อยู่บ้านภูไซนั่นแหละนะ อู่ข้าวอู่น้ำของแกนั่นแหละนะ นั่นแหละมาส่งเป็นปีนะ พอดีแกออกไปข้างนอกนะพอดีคณะญาติทั้งหลายนะลูกศิษย์ลูกหาถามว่าปูไปอยู่ไหนแกบอกว่า โนอินเดอะเปิ้นชนำเดอะเปิ้นชนำนะ
เป็นชนำเขาอะไรหลวงปู่
อันเดอะเปิ้นชนำนะ ทีนี้อันเดอะเปิ้นชนำนี้ นะ ลูกศิษย์หานึกว่าแต่ที่กัมพูชานะนั่นแหละที่ไหนได้คือตรงนี้แหละนะ นี่แหละหรือเต่าพันปีนั่นแหละนะ
โอ้เขาเรียกตรงนี้อะไรหลวงปู่
เดอะเปิ้นชนำ
เดอะเป็นชนำ
ตอน
เต่าพันปี
เต่าพันปีนะ
โอ้เนอะเนอะ
เดอะเปิ้นชนำ
เนอะเนอะเป็นโอ้เต่าพันปีเหมือนเต่าเนาะเดี๋ยวเขาดู
เดอะเปิ้นชนำ เต่าพันปี ทีนี้ทำไมนี่ปูถึงเรียกเต่าเพราะดูทัศนะต่างๆนี่จะเป็นเกล็ดอะไรเหมือนเต่านะ
อ๋อ เหมือนเต่าด้วยเนี่ย
นั่นแหละ นั่นแหละเดอะเปิ้นชนำไม่ถึงเต่าพันปีนะของหลวงปู่นะ นั่นแหละ
เนี่ย
ทีนี้ลูกศิษย์ลูกหานะคิดว่าอยู่กัมพูชานะ มันไม่ใช่อยู่นี้นะเศรษฐีนะ
โอ้สาธุสาธุ
นั่นแหละ มันเป็นแบบนั้นนะทีนี้ถ้าดูจริงๆเศรษฐีนะตรงนั้นจะเป็นหัวเต่าตรงนี้จะเป็นหางนะ
ครับ
เศรษฐีนะ
ในหลวงปู่
งานทางนี้เป็นหาง
เป็นหางเนาะ
นั่นแหละ
แล้วอย่างหนึ่งก็เป็นหินแยกกันชัดเจนเลยตรงนี้เนาะ
นั่นละเศรษฐี
อ๋อเหมือนกับบัลลังก์สร้างไว้
นี่แหละ อยู่ในภูในผา ในป่าในเขาในถ้ำ สมัยแต่ก่อนนะเศรษฐีนี่นะตรงนี้สูงสุดเลย
เป็นนักข่าวอาเซียน
นะ แต่เราขึ้นมาตรงนี้เราจะมองได้สุดนะเพราะว่าตรง
พยายาม
ครับ
นี้มันสูงนะเศรษฐีนะ
แต่ว่าทักทาย
ป่าดงดิบสมัยแต่ก่อนนี่เศรษฐีเห็นไหม
เป็นนักข่าวอาเซียนแต่ประเทศ
นี่ตัวอย่างนะเก่าแก่แต่ก่อนแบบนี้หมดนะเศรษฐีนะดงดิบแบบนี้หมดเลยนะไปจนหมดละโน่นนะแต่ก่อนนะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็ดูเขาทำเตียนหมดแล้วนะ เขาทำเตียนหมดแล้วเศรษฐีนะ จะเหลืออยู่บางนิดหน่อยเห็นไหมที่เหลืออยู่นะ นั่นแหละ
นั่งเนาะหนึ่งนี่จะมีเส้นแยกเนาะ
เป็นแบบนั้นแหละ
เนาะเป็นช่อง
ถ่ายเลย นั่นแหละ นี่สูงสุดแล้วเศรษฐี
สาธุ
ไพรพัฒนาก็อยู่ข้างล่างนู้นเศรษฐีนะข้ามเขาลูกนั้นไปเป็นไพรพัฒนานะ
อืม
นั่นแหละ
สวยงามมากแล้วก็คุณผู้ชมนะครับนี่เราอยู่ที่ หินเขาเรียกว่าเต่าเนาะเต่าพันปี
เป็น เตาพันปีหลวงปู่ตั้งแต่หลวงปู่หนีออกไปนะ
เต่าพันปีหลวงปู่สวง เต่าพันปี
1 ปีที่ลูกศิษย์ลูกหาหาไม่เจอท่านมาพักอยู่ตรงนี้
ครับ
นั่นแหละ
อ๋อแต่ก่อนเป็นป่าดงดิบเลย
เพราะดงดิบหมดเลยเนี่ยยากคนที่จะเข้ามาแต่ก่อนเนี่ยนะเป็นนั่น
อ๋อ ครับจะสังเกตดูได้ว่านี่ฮะ
ก่อน
ที่จุดไฟหลวงปู่
นี่แต่ก่อนนี่ถ้าหน้าหนาวเดือน11เดือน12ถ้าปูขึ้นมาข้างบนนี่ท่านจะก่อไฟตรงนี้นะนั่นแหละ นี่หลักฐานให้ดูกันเหลืออยู่เนี่ยนะ ในทางนี้ก็นะลูกศิษย์แต่ก่อนก็ต้นไม้คลุมกันหมดเลย ก็เพิ่งตัดกันนี่แหละนะ
ครับ
นี่แหละ ก็นี่แหละ
เขาพนมรักที่เขาบ้าน
เส้นทางนี้หมดเลยนี่เขาพนมดงรักหมดนะ
อ๋อ
เคยยินไหมเขาพนมดงรักเคยยินไหม
เคยยินครับที่หลวงปู่ธุดงค์
นั่นแหละธุดงค์นั่นแหละ
เทือกเขาพนมดงรัก
นี่แหละก็นี่แหละเศรษฐี
ตรงนี้เลย สถานที่หลวงปู่สวงท่านอยู่นี่เลย
นี่เลย
อืม
ทางโน้นก็ไม่ใช่ท่านไม่ค่อยไปทางโน้นนะท่านออกจากนี้ไปก็ไปลงตรงช่องเลยลงไปกัมพูชาเลยนะ
อืม
เป็นแบบนั้นนะ นี่แหละดั้งเดิมหลวงปู่เคยอยู่อาศัยนะเพราะจุดตรงนี้นะมีอยู่3อย่างนะสำคัญของหลวงปู่นะล่างสุดเนี่ยจะเป็นถ้ำหลวงปู่นะ ชั้นที่2จะเป็นอ่างนะที่หลวงปู่ใช้น้ำนะเราก็คิดว่าน้ำมนต์หลวงปู่นะ นะ ชั้นที่3นี่นะคือหน้าผาที่หลวงปู่นั่งวิปัสสนานะ นะนั่งวิปัสสนานี่แหละ ชั้นบนสุดนี่แหละนะเศรษฐี ทีนี้นะหน้าหนาวนะเพราะว่าแต่ละปีมันก็มีหนาวด้วยใช่ไหม
ครับ
นะแต่ปูขาดไฟไม่ได้ก็รู้กันอยู่แล้วนะ
ครับ
ขาดไฟไม่ได้นะนี่แหละคือจุดนะที่ปูก่อไฟนะนั่นแหละเศรษฐีเนี่ยมาทายทำตรงที่จุดหลวงปู่ก่อไฟนะ
ครับ
นี่แหละหลักฐานต่างๆที่ปูอยู่นะเพราะปูนี่ขาดไฟไม่ได้นะนั่นแหละ นั่นแหละ ทีนี้ไฟติดนะ ท่านจะนั่งนะเศรษฐีนะนั่งทางโน้นเนี่ยนั่น
ครับ
นะจนเป็นรอยหมดเลยนั่นแหละนะนั่นแหละนะเป็นรอยหมดเลยนะนั่นแหละ ท่านจะขึ้นมานะ ถ้าหากว่าวันไหนวันเพ็ญนะเดือนสว่างนะท่านจะขึ้นมานั่งอยู่ในนี้แหละเศรษฐีนะ นั่นแหละพอเศรษฐีตรงนี้มันสูงนะมันสามารถจะมองโน้นไปถึงเขตแดนกัมพูชาได้นะ นั่นแหละ นี่แหละสูงสุดในจุดตรงนี้นะ นะเขาเรียกว่าทิวเขาพนมดงรัก นะ
เขาเรียกอะไรนะหลวงปู่นะ
ไหนเขาพนมดงรักเศรษฐี
เขาพนมดงรักอ๋อ
นั่นแหละเขตชายแดนไทยกัมพูชา นะ หลวงปู่ธุดงค์นะ นะท่านจะพักอยู่ในภูในผาในป่าในเขาในถ้ำ นะก็คือตรงนี้แหละเศรษฐี
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วหลวงปู่นี่ คือความใกล้ชิดกับหลวงปู่สวงหลวงปู่เล่าให้ละเอียดนิดนึงครับ
เรื่องใกล้ชิดนั้นนะเขาว่าหลวงปู่เนี่ยจะรู้จักท่านมาตั้งแต่อายุ6 ปี
ครับ
นะดั้งเดิมท่านจะเร่ร่อนอยู่ทาง คุขันโน้นนะแต่นี้ก็เขตคุขันเหมือนกันในสมัยดั้งเดิมเนี่ยแต่ก็แยกส่วนมาแล้วนะ
เป็นภูสิงห์
ถ้าพูดเรื่องดั้งเดิมก็คุขันจะนะจะอยู่ทางคุขันโน้นนะนั่นแหละท่านจะเร่ร่อนอยู่แถวนั้นนะ นั่นแหละแถวนั้นนะเขาเรียกว่า ตาเบาะ นะ
ครับ
แถวนั้นเรียกตาเบาะนะ
ตะบอกตะบอกอ๋อ
นั่นแหละเร่ร่อนอยู่นะ รู้จักท่านตั้งแต่อายุ6 ปี
อื
นะเพราะว่า
ม
อาตมาเนี่ยนะก็คือไปเป็นลูกศิษย์วัดตั้งแต่ ตานั่นแหละที่เป็นทยกนั่นแหละเอาไปไว้ที่วัดนั่นแหละนะ
ครับ
พอดีวันไหน หลวงปู่เข้าไปในวัดนะท่านก็จะแวะไปนั่งอิงนะต้นข้อใหญ่แต่ก่อนนั่นแหละนะก็ได้หยอกได้ล้ออาตมานั่นแหละนะ นะหลังจากนั้นมานี่ก็เลยได้รู้จักกับพ่อ นะเลยได้ไปอยู่ที่บ้านพ่อนะ นั่นแหละ กับแม่นั่นแหละนะพอดีพ่อกับแม่ให้ท่านไปอยู่ที่ไร่นั่นแหละนะที่หนองกระแสงนั่นแหละนะ ทุกวันหลักฐานก็มีอยู่แต่ยังไม่ได้ทำอะไรทางโน้นนะ เป็นที่ลึกให้ปู่ยังได้ทำอะไรเลยนะ
อ๋อ ทีนี้ที่ไปที่มาก็คือได้บวชหลวงปู่บวช
ก่อน เพราะหลวงปู่แต่ก่อนก็เลย ท่าน พยากรณ์นะตมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละนะนั่นท่านบอกว่าอาตูเอ้ยนะ เองนะถ้าเป็นฆราวาสชนคนธรรมดานะเองจะอภัพมากนะนะถ้าพูดเป็นภาษาหลวงปู่นะ
ครับ
อาตูนะ อานี่นะบ่ถ้าเกิดเกี่ยวมนุษย์เนวจำนึนี่มีแต่อภัพโกนนะ บ่ถ้าอาเมียนที่โนบะเมียนบ้านนี่ก็เจียเปรียสองอังโล
อ๋อ
ตับอาหนึ่งเนวเมียนนะนี่ไปถึงปู่พูดนะตั้งแต่
ครับ
หลวงพ่อเป็นเด็กอยู่ละนะเลยจำคำพูดหลวงพ่อตลอดนั่นแหละจึงได้บวชนะ
อืม
ไต่ต่อกอมานะถือว่า หลักการบวชนะก็ใช่นะอาชีพการบวชก็ใช่นะ
ครับ
แต่ไม่ได้ฝักใฝ่เกี่ยวกับสมณศักดิ์อะไรของเขาหรอก <laughs> เอาคิดว่าพุทธองค์เนี่ยท่านก็ไม่มีสมณศักดิ์อะไรนะเราเดินตามรอยพุทธองค์ทำไง
จ้ะ
แค่นี้ก็ถือเป็นบุญมากแล้วนะเศรษฐีนะ ได้ ครองสบงองค์จีวรนะนะสวดมนต์ภาวนาก็ถือว่าเป็นบุญมากแล้วเศรษฐีนะนะ ถึงแม้จะเป็นพระดั้งเดิมนะเก่าแก่กึกอะไรก็ตามนะนะ คือถ้าพูดเรื่องสมณศักดิ์นี่อาตมาไม่ได้ยึดติดเลยนะเศรษฐีนะ
จ้ะ
นะ เป็นแบบนั้นนะ
ครับ แล้วก็อนุรักษ์สถานที่หลวงปู่ที่เก่า
ตอนนี้ก็อย่าอนุรักษ์นะรอยดั้งเดิมหลวงปู่นั่นแหละนะเอาไว้เพื่อให้อนุชนคนรุ่นหลังเนี่ยได้รู้บ้างนะ
ๆครับ
นั่นแหละได้รู้บ้างนะ เพราะปู่ก็ ท่านก็จะอยู่นะจุดแถวนี้นะ เลยแถวเขตชายแดนนี่นะมันก็ อยู่หลายจุดอยู่เศรษฐีนะแต่จุดสำคัญก็ จุดตรงนี้แหละเศรษฐีนะแล้วก็ไปบ้านแหลมทองหรือบ้านบักเนียวนะ ออกจากบ้านบักเนียวแล้วก็ท่านก็ไปที่บ้านจบกนั่นแหละ นี่แหละแถวนี้นะจุดสำคัญของปู่ที่เคยอยู่นะ
เคยอยู่ประจำ
อยู่ประจำนะ
ครับ
อยู่แบบมั่นคงหรือถาวร นะ หลังจากที่มาจาก สวงหูเสือจากคุขันนะมานะ นั่นแหละตอนสุดท้ายมาท่านก็จะวนอยู่แถวนี้แหละจนละสังขารอยู่แถวถิ่นแถวนี้นะ
ครับ
เขตบัวเชษเขตภูสิงห์นี่แหละนะ
แล้วอายุหลวงปู่มีใครจำได้ไหมหลวงปู่อยู่
อายุหลวงปู่นี่นะ ถ้าพูดเป็นจริงเลยนะเศรษฐีนะ อายุคนเท่ากับคนนะไอ้ที่เขาพูดบอกว่า4 กับ 5 กับ 3 กับ 4 กับนั่นมันอาจจะไม่ใช่นะ
ครับ
หลวงปู่ยังบ้าแค่100 กว่าปีนั่นเองเศรษฐี นั่นแหละพูดความจริงกันเลยนะสู้โลกกันเลยนะนั่นแหละ
อืม ครับ
แต่คนเข้าใจผิดนะคนเราก็กล่าวพูดนะคนที่ไม่รู้อะไรต่างๆบอกว่าปู่นะอายุ3 กับ 4 กับนะ กับหนึ่งไม่เท่าไหร่ละเศรษฐี
อืม
กับหนึ่งก็เป็น100 ปีแล้วนะเป็น100
ครับ
ปีอยู่แล้วนะ ถ้า3 กับ 4 กับเอานะ400 500 ปีเนี่ยมันจะใช่เหรอคน
แล้วหลวงปู่ที่ว่าบางท่านบางคนบางท่านก็บอกว่าหลวงปู่ละสังขารที่จริงแล้ว
<laughs>
หลวงปู่แค่เปลี่ยนร่างเนี่ยนี่เป็นไปเป็นมายังไงครับ
คือคนเรานะปู่ก็คนเหมือนกันเศรษฐีนะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นการละสังขารต่างๆก็คือตามอายุไข นะของมนุษย์เรานะแม้กระทั่งพุทธองค์ก็ยังละสังขารนะเศรษฐีนะเพราะฉะนั้นปู่ก็เหมือนกันนะ
ครับ
แต่ถามว่าความอัศจรรย์ต่างๆนี่นะมีไหมในโลกนี่นะ อย่าไปลบหลู่นะนะถ้าไม่รู้จริงนะเชื่อไว้เถอะนะ
ครับ
นั่นแหละ ความอัศจรรย์นะมันมีจริงนะความเร้นลับต่างๆโลกเราเนี่ยมันมีจริงนะ เศรษฐีนะ
ครับ
มันมีจริงนะ นะ มีทั้งเห็นตัวและไม่เห็นตัวนะเศรษฐีนะ
ครับ
เหมือนกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยเศรษฐีเห็นตัวไหม
ครับ
ถามว่ามีสิทธิ์ที่มีอานุภาพไหมมี เพราะฉะนั้นนี่ระหว่างร่างกับญาณเนี่ยนะ นั่นแหละคนเรานี่มีสังขารเนี่ยมีญาณขึ้นมานะ อันนี้ญาณเห็นแก่เห็นตัวนะเป็นตัวนะไอ้ญาณที่ไม่เป็นตัวก็มีนะ ก็มันลมนะลมก็
อ๋อ
ญาณเหมือนกันนะเศรษฐีนะเห็นตัวไหมนั่นแหละ เพราะอะไรต่างๆในโลกนี้เราประมาทไม่ได้นะเศรษฐีนะนั่นแหละประมาทไม่ได้ เพราะเนี่ยอัจฉริยะต่างๆก็เหมือนที่ปู่ถ้าพูดไปแล้วนะมาก็ไม่อยากจะพูดหรอกเพราะปู่นะแกไม่อยากให้พูดอะไรในสมัยแกอยู่นั่นแหละนะรู้อะไรแกไม่ให้พูดเลยนะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ท่านก็ไปแล้ว
ท่านจะไม่พูดอะไรเลยอ๋อ
<laughs> ก็ต้องพูดบ้างนิดหน่อยนะ
ครับแต่ว่าปู่ส่วนมากจะสามารถประทับร่างคนได้หลายๆคนเหมือนกัน
ตัวนี้นะ
จริงไหมครับตัวนี้
ตัวนี้นะก็ญาณนะเศรษฐีนะ
ญาณอ๋อ
เราอย่าไปลบหลู่นะ นั่นแหละ ญาณนะ
ครับ
มีจริงนะก็เหมือนกับที่เมื่อกี้นี่นะไอ้หนูนั้นน่ะที่ประทับมาใช่ไหม นะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเศรษฐีนะ
เชื่อไหมหลวงปู่
เมื่อเข้ามาปุ๊บนี่ไปเขียนอักขระขอมต่างๆเด็กขณะนี้เนี่ยเคยศึกษาอักขระขอมไหม
ครับ
ทำไมเขียนอักขระขอมเหมือนกับปู่เลย นั่นแหละ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเศรษฐี
ขนาดว่า
นะ
หลวงปู่ไม่เชื่อใครง่ายๆเอาพูดง่ายๆนะ ต้องเชื่อ
นะ
แล้วก็
แต่ อะไรก็ตามเศรษฐีนะ ต้อง เห็นนะ กับตาก่อนนะได้ยินกับหูดูกับตาให้แน่นอนก่อนนะก่อนจะเชื่ออาตมาเคยบอกในบทธรรมแล้วว่าโยมอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะก่อนจะเชื่อต้องดูก่อนนะให้รู้จริงเห็นแจ้งก่อนค่อยเชื่อนะเดี๋ยวนี้นะ ถ้าแบบเมื่อกี้เนี่ยเห็นจริงแล้วนะเนี่ยมันก็ต้องเชื่อกัน <laughs> เป็นแบบนั้น
เขาจำหลวงปู่ได้ไหมจำหลวงปู่น้อยได้
นะ ไม่จำได้ยังไงก็เมื่อกี้มาทวงเอาผ้าขาวตั้งแต่ที่หลวงปู่โยนให้อาตมานะ
หลวงปู่ อ๋อ
ดูสิเกือบ30 ปีแล้วเศรษฐีนะ
ยังมาทวง
มาทวงเอานะนะ
ทั้งที่น้อง คนนี้ ไม่เคยรู้จักหลวงปู่มาก่อนเลย
ไม่เคยรู้จักกันเลยเศรษฐีนี่เพิ่งเห็นมานี่แหละมาทักมาทวงได้อย่างมานั่งในจุดแถวนี้นะนั่งทุกหมดนะ
นั่งทุกที่ของหลวงปู่เคยนั่งด้วย
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
นั่งเหมือนเป๊ะ
นั่งเหมือนเป๊ะนั่นแหละ
เวลาพูดก็เสียงเบาเป๊ะ
เวลาพูดนี่ก็เหมือนกับหลวงปู่อีกนะ
โอ้
คือเด็กขณะนี้นะไม่เคยได้รู้จักมาคุ้นกับหลวงปู่และรู้จักอัจฉริยะหลวงปู่ได้ไง ในอริยบทหลวงปู่รู้ได้ไง นะถ้าไม่ใช่ญาณเศรษฐีนี่
ครับ
นั่นแหละ รู้ด้วยญาณนะ
โอ้ งั้นก็หลวงปู่นะครับ คือความศักดิ์สิทธิ์หรือความเชื่อส่วนบุคคลก็จริงอยู่แต่ว่า เรา คือความเชื่อเฉพาะส่วนบุคคลเนาะหลวงปู่เนาะ
แต่ตัวนี้นะก็ไม่ได้ว่ากันนะให้พิจารณาในการเชื่อนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าจะให้นะหลงไหลอะไรต่างๆนะแล้วงมงายนะการจะเชื่ออะไรต่างๆนี่นะต้องพิจารณาดูก่อนนะถ้าไม่เห็นไม่ได้ยินกับหูไม่ได้ดูกับตานะนะไม่ได้พิจารณานะโดยแจ้งแล้วนะก็อย่าไปเชื่ออะไรง่ายนะถ้าเห็นแบบเมื่อกี้นี่ก็ต้องเชื่อกัน
ครับ ครับ
<laughs>
สุดท้ายนี้เป็นผมขอคาถาหลวงปู่ที่หลวงปู่สวงทานให้
โอ้จุดตรงนี้ใช่ไหม่
มีคาถาอะไรดีๆสักบทหนึ่งครับหลวงปู่ฝาก FC หน่อยครับ
ก็ไม่มีอะไรจุดตรงนี้นะก็สำคัญที่สุดนะที่จะเป็นเศรษฐีกันนะก็คืออัจฉริยะมงคลนะก็คือน้ำมนต์นะ ไปหาพระสงฆ์องค์เจ้าหรือตรงไหนนะคำอธิษฐานญาณใจจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะก็ต้องอาศัย นะน้ำมนต์นั่นแหละนะนะใช่ไหมเศรษฐีนะ
ครับ
เป็นจุดตรงนี้ก็เป็นจุด น้ำที่ปูใช้นะก่อนที่ปูจะใช้นะปูนี่ไม่ใช่ธรรมดานะท่านละเอียดอ่อมากนะท่านจะกราบนะนั่นแหละอธิษฐานก่อนนะ แม่คงคานะก็เปรียบเสมือนแม่ของหลวงปู่ละนะนะ นะท่านต้องกราบก่อนก่อนจะใช้อะไรต่างๆนี่แหละ ตอนคิดว่าจุดตรงนี้นะเป็นอัจฉริยะมงคลนะนั่นแหละ โดยสิทธิเมียนุภาพนะจากปู่นะอาตมาก็เลยเปรียบเทียบได้ว่า อ่างน้ำมนต์ปู่อยู่ตรงนี้นะเป็นอย่างนั้นแหละนะก็เลยมีสุภาษิตขึ้นมาว่า น้ำมนต์ปู่นะอยู่วัดป่าพนมชัย ถ้าใครได้ไปบูชาจะสุขี ทำกิจใดจะรุ่งโรจน์ร่ำรวยดีเป็นเศรษฐีจะมีทรัพย์นับไม่ถ้วนนะเศรษฐีนะนั่นแหละ
ครับโอ้สาธุสุดท้ายนี้อยากจะ
นั่นแหละ
ถ้าขอพรหลวงปู่สวงจริงๆจะขออะไรหลวงปู่ได้คือ
การขอพรหลวงปู่นี่อธิษฐานเลยนะเศรษฐีนะ
ครับ อธิษฐานเลยเนาะ
อธิษฐานเลยนะนั่นแหละ เป็นแบบนั้นนะนั่นแหละ
อธิษฐานจะได้อะไรอธิษฐานขอหลวงปู่
จะไปขอที่ไหนเศรษฐีตอนนี้ท่านก็ละสังขารไปแล้วนะนั่นแหละ ก็เหลือแต่ญาณนะ
ขอยานท่าน เราไปที่ไหนก็ยานท่านไปทุกที่เนาะ
พรอธิษฐานเลยเศรษฐีนะ
ครับ
นั่นแหละ เป็นงั้นนะเพราะปู่เนี่ยก็รู้กันทั้งแผ่นดินนะเป็นผู้อัจฉริยะนั่นแหละ เทพเทวดาทั้งหลายในโลกนี้นะรองรับท่านนะ นี่แหละถึงปรากฏการขึ้นเหมือนกับที่หลักฐานต่างๆที่เศรษฐีถ่ายนั่นแหละนะ
ครับ
นั่นแหละ ความอัศจรรย์นะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเศรษฐีนะและอีกอย่างก็ไม่ได้เห็นแต่อาตมาเห็นหลายคน
ครับโอ้ครับเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่ท่านได้เปิดเนาะ
เป็นแบบนั้นแหละนะ
หลวงปู่ตุ้ยเนาะ
พร
ที่ทุกคน
หลวงปู่ตุ้ยนั่นแหละที่ปู่เรียกอาตุ้ยอาตุ้ยนั่นแหละนะ
ตุ้ยหลวงปู่สวงท่านเรียกตุ้ยหลวงปู่น้อยนะครับ
หรือถ้าหากว่าพูดเป็นภาษาไทยเราก็ไอตัวเล็กนั่นแหละนะเศรษฐี
หลวงปู่เล็กนะครับ
ไอตัวเล็ก
หลวงปู่กฤษณะเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ชื่อนะที่พ่อแม่ตั้งให้นะโดยเทพธิดาชื่อว่ากฤษณะนะ
กฤษณะนะ
พระกฤษณะหรืออาจารย์กฤษณะ
อาจารย์กฤษณะ
หรือหลวงพ่อกฤษณะหลวงปู่กฤษณะหาแต่จะเรียกกัน
ครับโอ้ ก็วันนี้ก็ได้สนทนากับหลวงปู่เป็นบุญเป็นกุศลอย่างมากเลยหลวงปู่เนาะ
พร อาตมาจะปิดเอาไว้นะอะไรต่างๆนี่ตั้งนะ ไม่อยากจะเผยแพร่ต่างๆหรอกนะ มานานแล้วนะนี่แหละสุดท้ายก็อะไรไม่รู้นะอุทาหรณ์สอนใจที่ให้เศรษฐีนะนักข่าวต่างๆนะมาสอบถามนะอาตมาเป็นพระนี่ถ้าจะบิดเบียนเอาไว้มันก็เป็นยังไงนะ
ช่องขุมทรัพย์พญานาค ครับแล้วก็
ต้องพูดความจริงไปบ้าง
ต้องขออนุญาตหลวงปู่ด้วยถ่ายออกหน้าหลวงปู่บางคนก็บอกว่าถ่ายหน้าพระทำไมเราไม่ได้ผิดเนาะ
มันไม่ได้ผิดอะไรแล้วทายออกสู่โลกจะเป็นอะไร
ครับ
นะเพื่อญาติทั้งหลายนี่เขาได้รู้นะได้เห็นนะจะเป็นบุญนะเศรษฐี
เพราะว่าเราไม่หลวงปู่ไม่ได้พูดอะไรที่มันผิดพลาดแล้วก็ไม่ได้มีคดีอะไรที่จะต้อง
นั่นแหละ เพราะจุดตรงนี้นะไม่มีคดีไม่อะไรมีแต่ความจริงนะ
ครับแต่เราถ่ายหลบๆซ่อนๆเหมือนกับมีอะไรความผิดนะหลวงปู่
นั่นแหละ เราไม่มีอะไรซ่อนเร้นนะไม่ได้ขายยาบอกยาบ้าที่ไหนพอจะซ่อนเร้นอะไรนะ
ครับ
นั่นแหละ
อันนี้แบบบริสุทธิ์ตามหลวงปู่สวง
นั่นแหละ
ต้องขออนุญาต
เรามาถ่ายทำนะ
คุณผู้ชมเนาะ
ร่องรอยหลวงปู่นะ นะเพื่อให้อนุชนคนทั้งหลายได้รู้ที่เป็นบุญของเศรษฐีนะเข้าใจไหม
สาธุสาธุหลวงปู่
ความจริงสู่โลกกันนะให้เขารู้กันนะ
ครับ ไม่มีการแสดงไม่มีการตกแต่ง
ไม่มีการตกแต่งเอาแบบสดๆ
สดๆจริงๆด้วย
จริงๆเลยแบบนั้นนะอย่าไปตกแต่งนะเป็นบาปเป็นกรรมนะเศรษฐีนะ
บาปไหมหลวงปู่ถ้าเขาแสดงจัดฉากหรือคงละครหลวงปู่
นะ อย่าไปจัดฉากนะ เอาความจริงว่ากันไปเลยนะ นั่นแหละเป็นบุญนะเศรษฐีนะการหลอกลวงโลกนั่นแหละนะจัดฉากต่างๆคือการหลอกลวงโลกเนี่ยนะ ที่ทำยังไงที่นี่นะ เอาความจริงสู่โลกดีกว่านะให้คนดูความจริงดีกว่านะ
ครับ เขาดูไม่ดูก็ช่างเราไม่ได้โกหก
นะ เราไม่ได้โกหก
ครับ
นะหลักฐานเรามีนะนั่นแหละถ้าไม่เชื่อก็นั่นแหละไปดูหลักฐานนะนั่นแหละอะไรต่างๆนะคนดั้งเดิมต่างๆตั้งแต่สมัย ปู่อยู่เนี่ยนะ โดยเฉพาะอาตมานี่นะ หลักฐานต่างๆนะ ญาติพี่น้องที่อยู่กับปู่นี่นะเขาก็อยู่กันนะ
ครับ
เสียหายแต่หลวงนาดานั่นแหละนะที่ติดตามหลวงปู่นะที่เขารู้จักกันหลวงนาดานั่นแหละคือนายชายของอาตมา ถึงแม้หลวงนาดานี่จะเสียไปเอ้า
อ๋อ
นะนาอึบนะที่เป็นพี่สาวของหลวงนาดาเขาอยู่ไปถามดูสินะ
หลวงปู่
นั่นแหละไปถามดูเลยแต่อาตมานี่
อ๋อไปอยู่กับหลวงปู่สวง
ไม่แพร่ไม่เปิดเผยอย่างเถอะเฉยๆเนี่ยแต่เก็บเป็นความลับเอาไว้นะนั่นแหละ ถามว่าบุคคลที่สำคัญมากที่กับปู่นั้นนะนั่นแหละตั้งสมัยแต่ก่อนอาตมาก็กับหลวงปู่รู้จักกันมาตั้งแต่บอกเลยอายุ6 ปี นั่นแหละนอนอะไรอยู่กันนู้นแหละหลังจากนั้นมานะ ก็มีหลวงนาดานั่นแหละนะนะที่เป็นน้าชายละนะ นะได้เดินนะตอนที่ ตอนร่อนเร่นั่นแหละนะ
ครับ
สะพายอะไรตามหลวงปู่นะ มีหลวงพี่เขาแห้งนะหรือหลวงพ่อใบเกรียมนั่นแหละ
อ๋อ
ที่อยู่ด้วยกันนั่นนะแต่ก่อนอยู่ด้วยกันแค่4 คนนั่นเองนะที่ปู่จัดเอาไว้นะในธาตุสี่นะ
ธาตุสี่
ดินน้ำลมไฟ
โอ้ดินน้ำลมไฟ
นั่นแหละ นั่นแหละดินน้ำลมไฟนะ ปูนี่ธาตุไฟ ไปตรงไหนเนี่ยแกจะก่อแต่ไฟตลอดนะเดี๋ยวจะบอกนะเศรษฐี
ลม
หลวงนาดานี่ธาตุดินนะ หลวงพี่เขาแห้งนี่ธาตุลมแต่อาตมานี่ธาตุน้ำเนี่ยผู้จัดเอาไว้เนี่ยนะ
เย็นอ๋อ
เห็นไหมถึงน้ำต่างๆนี่ที่มอบหมายอาตมาอย่างนี้นะ
ดูแลเกี่ยวกับน้ำ
นั่นแหละ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรก็อยู่กับหลวงปู่หมดเลย
อยู่กับอาตมาเนี่ยนั่นแหละ
อ๋อสาธุสาธุ
เป็นแบบนั้นนะ
ครับหลวงปู่มี อะไรจะฝาก FC ที่ชมอยู่ไหมหลวงปู่ครับสุดท้าย
ก็ไม่มีอะไรนะนะก็ขออนุโมทนาสาธุการขอบคุณเศรษฐีมากนะ ที่มีจิตศรัทธานะกับหลวงปู่ได้มาถ่ายทำสารคดี ที่เป็นความจริงหรือรอยความจริงของหลวงปู่นะอาตมาภาพในฐานะที่เคยเดินเคยอยู่ด้วยกันนะก็ซึ้งในน้ำใจนะที่เศรษฐี นะที่ติดตามรายการ
ช่องขุมทรัพย์พญานาคหลวงปู่
สารคดีหลวงปู่ในเวลานี้อาตมาก็ไม่มีอะไรมากนะก็ขอให้เศรษฐีที่มีจิตศรัทธานี้จงเจริญด้วยอายุเจริญด้วยวรรณะเจริญด้วยสุขะเจริญด้วยพละปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมหวังดังความมุ่งมั่นปรารถนานับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป เทินก็ถือโอกาสเจริญพรนะสาธุ
สา ธุสาธุ